รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองนะครับ หรือ ที เอฟ อาร์ นะครับ เก้าสิบ เอช พี นะครับ ปี เก้าหก นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีนะครับ น่าจะอาบน้ำมาใหม่นะครับ ก็เป็นข้อดีไปนะครับ ก็ใช้กันอีกยาวๆนะครับ ก็รวมๆถือว่าดี เครื่องดีก็ซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ ขอบ สิบห้า ยางดีนะครับ รวมๆก็ว่ากันตามสภาพนะครับ ช่วยๆกันดูนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ รถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันนอกคันหน้ายังถือว่าเดิมนะครับ power นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ กระปุก power เป็น power ติดตั้งนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับ ที่มี power ก็ขับกันเบาๆไปนะครับ คันหน้าเดิมนะครับ แผ่นเพจยังเป็นแผ่นเพจเดิมอยู่นะครับ คันหน้าก็แสดงว่าไม่มีโดนหนักมานะครับ ภายในนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ แต่เบาะมีการเปลี่ยนผ้ามานะครับ เป็นสีดำก็ถือว่าเป็นข้อดีไปไม่ขาดนะครับ เบาะแคปหลังไม่ขาดนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ รวมๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แผงประตูมีเหลืองบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติตามอายุนะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ นะครับแถวๆท่ามะกานะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราจะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับ กับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ